สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาสรุปล่าง ชุดพิเศษให้นะครับ ก็ใกล้วันเวลาตัวเลขก็จะออกแล้วนะครับมาสรุปสองตัวล่างนะครับชุดพิเศษให้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลผมจะใช้สองสูตรนี้นะครับมาสรุปให้นะครับนะครับ ผมก็จะใช้เด่นล่างนะครับของหนูน้ำทิพย์นะครับ ที่เขาได้แบ่งปันให้นะครับหนูน้ำทิพย์นะครับ นะครับ ก็เขาก็ยังเดินหน้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับงวดนี้เขาให้มาแบ่งปันนะครับแบ่งปันก็ได้ศูนย์หกเก้านะครับเขาให้ศูนย์หกเก้ามานะครับงวดที่ผ่านมาก็เขาให้มาห้าหนึ่งสี่นะครับผลก็ออกที่ห้าศูนย์นะครับเลขห้าก็มาเข้านะครับเป็นหลักสิบนะครับ วันนี้เขาก็ให้ศูนย์หกเก้านะครับ ของแอดหนูน้ำทิพย์นะครับนะครับแอดหนูน้ำทิพย์นะครับ ก็ เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเขาก็มาแบ่งปันให้นะครับแบ่งปันให้นะครับ ก็เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆหรือว่าพี่น้องอีกนะครับ ผมก็จะใช้สูตรนี้นะครับสูตร ก็ มาประกบให้นะครับสูตรนี้ก็เด่นล่างนะครับ นะครับเด่นล่างก็ยังไม่หลุดเหมือนกันนะครับได้แค่สองตัวนะครับงวดนี้ก็ได้หนึ่งกับสองนะครับได้หนึ่งกับสองนะครับ ผมก็จะมาประกบคู่กับ ของแอดหนูน้ำทิพย์สมายนะครับมาประกบให้นะครับ หนูน้ำทิพย์ก็จะได้ศูนย์หกเก้านะครับ แล้วก็สูตรผมนี่ก็จะได้หนึ่งกับสองนะครับมาประกบคู่ให้นะครับ มามาประกบคู่ให้เลยนะครับก็ใช้ของแอดหนูน้ำทิพย์นะครับก็คือ ศูนย์หกเก้านะครับ ศูนย์หกเก้า ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ แอดหนูน้ำทิพย์นะครับที่ได้แบ่งปันกันนะครับ ได้แบ่งปัน มาให้กับเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้อง ได้เห็นนะครับสูตรเขานะครับก็ได้แค่สามตัวนะครับได้ศูนย์หกเก้านะครับของหนูน้ำทิพย์นะครับ ศูนย์หกเก้าผมจะมาวางไว้เป็น หลักสิบให้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็กลับตัวด้วยนะครับ ก็จะมีศูนย์ หก เก้านะครับ ก็วางไว้เป็นหลักสิบให้นะครับ แล้วก็สูตร นี้ผมก็จะมาวางไว้เป็นหลักหน่วยให้นะครับก็ยังไม่หลุดเหมือนกันนะครับได้แค่สองตัวนะครับ มาสรุป เป็นชุดพิเศษให้นะครับ ได้หนึ่งกับสองนะครับ ก็วางไว้เป็นหลักหน่วยให้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ เป็นสรุปล่างชุดพิเศษให้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ได้แค่หกชุดนะครับ ผมก็จะมาประกบคู่ให้เลยนะครับ มาประกบคู่ให้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทาง เท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มา ผมจะมาประกบคู่ให้เลยเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ ก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมี ศูนย์ สอง ครับ ครับ แล้วก็จะมี หก หนึ่ง แล้วก็จะมี หก สอง นะครับ แล้วก็จะมี เก้า หนึ่ง แล้วก็ เก้า สอง นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีอยู่มานี้นะครับ นะครับ ชุดสรุปล่างชุดพิเศษให้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะประกบคู่กันแล้วก็จะได้หกชุดนี้นะครับ หกชุดนี้นะครับ ท่านไหนชื่นชอบชุดไหนก็ลองไปติดดูนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็หกชุดนี้ก็อย่าไปทิ้งนะครับ อย่าไปทิ้งชุดใดชุดหนึ่งนะครับ ก็ กันไว้ด้วยนะครับหกชุดนี้ท่านชอบชุดใดชุดหนึ่งก็กันไว้ด้วยนะครับ ภายในหกชุดนี้นะครับ ชอบชุดไหนก็กันไว้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกลับตัวกันด้วยนะครับ ก็มีแค่หกชุดนะครับ เด่นก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง แล้ว หก หนึ่ง หก สอง นะครับ เก้า หนึ่ง เก้า สอง ครับ เป็นสรุปล่างชุดพิเศษให้นะครับ สองสูตรนี้ก็ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ สองสูตรนี้นะครับ สูตรหลักสิบนี้ผมวางไว้ก็เป็นคือสูตรของหนูน้ำทิพย์นะครับ หรือว่าแอดหนูน้ำทิพย์นะครับ และหลักหน่วยนี้ก็เป็นสูตรของผมนะครับ ก็คือได้หนึ่งกับสองนะครับ สองตัวนะครับ มาประกบคู่ก็ได้ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง หก หนึ่ง หก สอง แล้วก็ เก้า หนึ่ง เก้า สอง นะครับ ก็ท่านไหนชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ได้แค่หกชุดนี้นะครับ ก็จะมีหกชุดนี้นะครับ หกชุดเด่นนะครับ วันที่ หนึ่งมีนานะครับ ถ้าผมชอบส่วนตัวนะครับงวดนี้นะครับผมชอบเป็นคู่ขี้มากกว่านะครับ เป็นชอบคู่ขี้นะครับ คู่ขี้ก็จะมีชุดไหนบ้างนะครับก็จะมี หกหนึ่งนะครับเป็นคู่ขี้นะครับ แล้วก็เก้าสองนะครับเป็นคู่ขี้นะครับแล้วก็จะมี น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสองชุดนะครับ นี่ก็คู่ขี้แล้วก็มีศูนย์หนึ่งนะครับมีศูนย์หนึ่ง ก็จะมีแค่สามชุดนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นขี้ขี้คู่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 นะครับถ้าไหนชื่นชอบไม่เหมือนผมก็ หกชุดนี้ก็อย่าลืมนะครับ อย่าทิ้งชุดใดชุดหนึ่งไว้นะครับ อย่างน้อยก็กลับตัวด้วยนะครับ หกชุดนี้นะครับ เด่นสุดผมก็จะให้ประมาณนี้นะครับศูนย์หนึ่งแล้วก็หกหนึ่งแล้วก็เก้าสองนะครับเป็นคู่ขี้นะครับนะครับ คาดหวังว่าน่าจะเป็นคู่ขี้นะครับงวดนี้นะครับถ้าตามสูตรไม่พลาดนะครับ ถ้าไม่หลุดนะครับน่าจะเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับ คู่กับขี้นะครับน่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ สรุปล่างชุดพิเศษนะครับ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับตัวเลขก็ใกล้จะออกแล้วนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ